อะไร นุกธนดลนุกธนดล ยัง
ผัก
ไม่มายังไม่เข้า
<laughs>
ถ้าลิ้นมามันจะปั๊บ
อ่ะถ้าอลิสยังไม่มา
ปั๊บ ทุกคนเตรียมพร้อมนะฮะ <laughs> อลิสได้มา
อ่ะอลิสมาแล้ว
อลิสมา
โอ้
เส้นได้มา
โห
อ๋อ เส้นได้มาปุ๊บ
หน้าไม่น้อยขึ้นมาแม่
มึงทำให้มันเหมือนในนั้นแหม
ตอนนั้นมัน
เอาอันนี้ไป
ครับอันนี้ไปมาแล้ว
นี่ไปต้องธรรมะทำแมงนะครับแล้วเส้นได้ปุ๊บ
โอ้ย เส้นได้ไม่ค่อยมาแล้ว
กูถามหน่อยมันแตกต่างกันตรงไหนเนี่ย
มันจำไม่ได้แล้วตอนนั้นว่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำอะไรไปครับ
แป๊บหนึ่ง
ครับ
อีได้มึงจะมาตอนไหน หลายงานแล้วนะอีดอกให้กูมาคนเดียว มึงรีบลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ กูมาคนเดียวกูอายเขานะ
เอ้าอีได้มาแล้ว
พนูเจอผู้ชาย
หนูรักเขาหนูรักเขา
มึงส่งอะไรมาอะไรนะ
หนูรักเขา
เอาใหม่ มึงจะลงมาตอนไหนอีได้
เอ้า อีได้มาแล้ว
พ่อก็หนูรักเขา นี่ขนาดกูดูแป๊บเดียวนะกูยังเป๊ะขนาดเนี้ย พ่อ หนูรักเขา